ค่ะจิ้ม
น้ำจิ้มอย่างเหนียวเลยนะ
น้ำจิ้มเหนียวเหนียวแบบนี้เลยค่ะ
น้ำจิ้มหมาข้าม
ใช่ค่ะ
จิ้มก่อนพี่น้องเออ
ชิมเลยชิมเลยค่ะ
ก็ไม่ใช่แพงอย่างน้ำยานี้ มีสัก300ก็มาได้
ไม้ละ5 บาทนะคะ
มาบาทอันนี้มาบาทพี่น้องว้าว
5 บาทร้อยไหมคะ
อร่อยแบบแต่โยเล่
อืม
มีมาจากไหนครับเนี่ย
เขียวก่อน อร่อย
มาจากกระบี่ครับ
กระบี่
อย่างร้อยเลยพี่น้องผมมาถึงร้านพี่ยาแล้ว ราคาของก็ไม่แพงคนก็เยอะ อร่อยจริงๆ
20ไปขาย25อะไร
ไปขาย25
เห็นไหมเจ๊มดต้องแพงมาก
ขายอยู่ที่ไหนคะฝากร้านไหมคะฝากร้านได้ค่ะ
ตลิ่งชันพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ
ตลิ่งชันพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ร้านลุงออส
ร้านลุงออสนะคะ
เนี่ยเหมาะกับงานเด็กหอมากเลยนะ25 บาทเนาะ
อันนี้อร่อย
กินแล้วกินสักสองมื้อหมดเนาะ
เอาเข้าหอ เด็กมอเอาเข้าหอ
เอาไปกินเหรอ ซื้อกิน
ซื้อกินเหรอคะเนี่ย
ซื้อไปกิน นี่เด็กมอเด็กมอ
เด็กมอซื้อข้าวหอ โอ้สุดยอดเลย โอ้
เห็นไหมน้ำพริกคู่กับขนมเนี่ย น้ำพริกและขนมมันไปด้วยกันได้
ไปขายที่ไหนคะคุณแม่ อยุธยา
อันนี้จะขายเท่าไหร่คะ
ซื้อมา20ขายแค่25ก็พอ
อุ้ยขายถูกนะถูกหนุนด้วยนะ20 20จ้า
ของเจ๊มดหมดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่
เจ๊มดลูกค้าไม่มีรถเข็นนะเนี่ย ใส่กล่องเลย